สวัสดีครับ EP ที่ 2 สำหรับวิธีการขั้นตอนการให้ปุ๋ย ตามรอบอายุการปลูกพุทรา เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา EP ที่ 1 นั้น ผมได้แนะนำสมาชิกแล้วครับว่า เราจะมีการใส่ปุ๋ยคอกหลังจากมีการปลูกไปแล้ว 1 เดือน นะครับ โดยการวิธีการให้ปุ๋ยนั้นเราจะแบ่งเป็น2 section 15 วันแรกจะเป็นการใส่ปุ๋ยคอก ส่วนอีก 15 วันหลังนั้นจะสลับมาใส่ปุ๋ย เคมี นะครับ โดยเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ 1 กำมือ นะครับ เมื่อวันนี้วันที่ 20 วันนี้วันที่ 20 กันยา ซึ่งจะเป็นเซตที่ 2 เซตหลัง เขาเรียกว่า 15 วันหลังนั้น เราจะใส่ปุ๋ยเคมี นะครับ ใส่ปุ๋ยเคมี วิธีการขั้นตอนก็ต้องทำแบบนี้ครับ เราก็ต้อง มาทำเหมือนเดิม โดยการมาตะกุยหน้าดิน คุยเขี่ยหน้าดิน คุยเขี่ยหน้าดินเพื่อทำให้ หน้าดินนั้นเป็นการพรวนดินให้ ปุ๋ยนั้นสามารถ ซึมลงไปที่รากของต้นพุทราที่เราปลูก เขาจะได้กิน อาหาร จากเม็ดปุ๋ย นะครับ เพราะว่า ในปุ๋ยนี้มีสารอาหารที่ครบ นะครับ อาหารที่ครบ เราก็มาให้กันเลยครับ วิธีการให้ผมจะให้เป็นจุดนะครับ ดูนะครับ นี่ห่างจากต้นออกมาครับ 30 เซนครับ 1 ฟุตวาง กะออกมา 1 ไม้บรรทัดวาง ครับผมให้ได้ 3 จุดครับ ให้ได้ 3 จุด โอเค เราก็จะวาง นี่ครับ มันก็จะเป็น 3 จุดแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็มีการกลบครับ กลบ กลบ กลบครับ กลบ กลบแล้วก็กดลงนิดนึง กลบแล้วก็กดลงนิดนึง นะครับ ส่วนตัวในนี้ก็กลบ แล้วก็กดลงนิดนึง กดลงนิดนึง นะครับ มันก็จะเป็น 3 จุดอยู่แบบนี้ นี่ อย่างนี้ครับ เมื่อ วันที่ 2 ผมได้ให้สมาชิกเห็นแล้วนะครับว่า เขาจะมีกิ่งนี้ที่มันจะพุ่งทะยานออกมา และดอกก็ยังไม่มีดอกมันมาพุทรานั้นเมื่อปลูกลงดินปุ๊บดอกมันมาเลยทันทีครับ ปลูกลงดินดอกเข้ามาทันที กิ่งที่จะพุ่งทะยานข้างบนก็พร้อมเต็มที่ที่จะพุ่งทะยานต่อไป เมื่อได้รับปุ๋ยรอบที่ 2 ความแตกต่างจะเห็นได้ชัด นะครับ ถ้าได้รับปุ๋ยรอบที่ 2 คือ ปุ๋ยเซตแรกจะเป็นปุ๋ย อินทรีย์คือเป็นปุ๋ยคอก เราใช้ครึ่งกิโลโรยโรยโรยไปอีก15วันหลัง15วันแรกใส่ปุ๋ยคอก พอเว้นไปอีก15วันเราก็จะมาใส่ ปุ๋ยเคมีเป็นสูตรเสมอสลับกันไปใส่3จุดแบบนี้ โดยวิธีการฝังลงไป วางแล้วก็เอาดินกลบไว้เพื่อไม่ให้เขาระเหิดระเหยไปแล้วเราก็มารดน้ำ นะฮะเดี๋ยวเรารดน้ำตาม นะครับก็ให้สังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงเขาเกิดขึ้น 1 กิ่งจะมีเพิ่มจำนวน 2 เขาอุดมสมบูรณ์ดอกเขาจึงมาดอกเขาจึงมาและก็ตัวนี้ก็จ่อที่จะออกดอกและก็กิ่งที่พร้อมที่จะพุ่งทะยาน นี่ครับพร้อมที่จะพุ่งทะยานออกไปอีกการเจริญเติบโตมันก็จะเปลี่ยนไปตามเกณฑ์ นะครับ ท่านที่ สนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดตามต่อไปครับผม นี่คือวิธีการให้ปุ๋ยแบบ15แรก เป็นปุ๋ยอินทรีย์15หลังเป็นปุ๋ยเคมีครับโอเคครับสวนโชคชัยอุบลพันไม้จังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีครับ 088-4803518